อย่างไรมาโดยตลอดครับ
คือพระองค์ท่าน เป็นพระมหากษัตริย์ที่ทำงานหนักที่สุดในโลกนะครับ ผมเป็นคนธรรมดา และอาศัยอยู่ใน พื้นแผ่นดินประเทศไทย ผมควรจะทำงานให้หนักและทำให้มันดีดีที่สุดครับผม เพราะผมมีตัวอย่างที่ดี พระมหากษัตริย์ของเรามีตัวอย่างที่ดีท่านจะทรงงานเพื่อส่วนรวม ซึ่งไม่ใช่เพื่อส่วนตัว ท่านคิด โครงการต่างๆเนี่ยเพื่อที่จะช่วยเหลือประชาชนคนไทยที่เดือดร้อน พัฒนาพื้นที่ที่แห้งแล้งให้กลับมาอุดมสมบูรณ์ได้ ท่านมีโครงการที่ดีคือโครงการ เศรษฐกิจพอเพียง ให้เกษตรกรสามารถที่จะอยู่เองแล้วก็ช่วยเหลือตัวเองได้ ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิชาที่ ผมขอพูดว่าผมได้นำมาใช้จริงๆ ทุกๆครั้งที่ เราจะหยิบเงินออกมาใช้นะครับผมจะเห็นพระพักตร์ของในหลวงอยู่บนธนบัตร ทำให้ผมนึกถึงพระบรมราโชวาทที่บอกว่า พอเพียงอย่าฟุ่มเฟือย
โอ
นะครับนี่คือสิ่งที่เตือนใจผมคือผมรู้สึกผมโชคดีมากที่ผมได้เกิดมาเป็นคนไทยครับแล้วก็มีในหลวงครับคือในหลวงของเราครับผม
้ทรงเตือนทรงเตือน
ดรครับเราควรจะบริหารความโชคดีกันอย่างไรเมื่อสักครู่นี้คือเรียนพูดคุยกันอยู่บนเวทีกับทางคุณอี้ด้วยเช่นเดียวกันเนี่ยเมื่อเราเกิดมาเป็นคนไทยแล้วเรามีพระมหากษัตริย์ผู้ทรงงานมาถึง66 ปีประชาชนคนไทยควรต้องบริหารความโชคดีของตัวเองอย่างไรดีครับท่าน
คือวันนี้เนี่ยนะครับ